หลังจากที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยได้ยินสาวบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ของเรานะคะ ให้สัมภาษณ์นะคะ แฟนๆก็รู้สึกเป็นห่วงนะ เป็นห่วงขึ้นมาว่าเฮ้ยซีเกมนี้จะส่งผลอะไรกับบีมพิชญา ก๊กรัมย์หรือไม่นะคะทุกคน คือบีมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าโอเคอะก็พร้อมเต็มที่ร่างกายก็สมบูรณ์ 100% แต่ก็มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย แต่บีมก็ย้ำนะว่ามีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้น แต่ก็พร้อมในการแข่งขันซีเกมเพื่อคว้าแชมป์คว้าเหรียญทองในบ้านของเราให้ได้นะคะ เรื่องนี้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยก็เป็นห่วงเพราะว่าสาวบีมพิชญา ก๊กรัมย์เนี่ยก่อนหน้าที่จะมาซีเกมก็เล่นให้กับวงเดิฟนองซี่นะคะ ทางฝั่งฝรั่งเศสเรียกได้ว่าการแข่งขันก็ค่อนข้างหนักนะ มีการแข่งขันแบบ1อาทิตย์ก็ประมาณ2เกมประมาณแบบนี้นะคะ แล้วการแข่งขันทางฝั่งยุโรปก็อาจจะมีความดุเดือดเผ็ดมันมากกว่าทางฝั่งนี้นะคะ ก็เลยห่วงสาวบีมพิชญา ก๊กรัมย์มากๆว่าเฮ้ยการกลับมาเล่นซีเกมเนี่ยบีมพูดว่ามีอาการบาดเจ็บนะ แล้วซีเกมจะเป็นยังไงนะคะแอดก็ยังเชื่อว่าสาวไทยที่มีประสบการณ์มากๆอย่างบีมพิชญา ก๊กรัมย์เนี่ยก็รู้เลยว่ามีการดูแลตัวเองได้ดีนะคะแล้วก็น่าจะระมัดระวังตัวเองได้ดีในการลงสนามแต่ละแมตช์อยู่แล้วค่ะทุกคนสิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลเป็นห่วงอีกนะก็คือเฮ้ยคือถ้าบีมเป็นอะไรเนี่ยปีหน้าเนี่ยในปี 2026 เนี่ยเราก็จะเริ่มรายการแรกคือการแข่งขัน VNL Volleyball Nation League ใช่ไหมซึ่ง VNL เนี่ยก็กฎกติกาเดิมนะคะมีการตกชั้น1ทีม ทีมที่ตกชั้นในแต่ละปีต่อจากนี้ก็จะหวนกลับมาในการแข่งขัน VNL เนี่ยประมาณอีกแบบ2ปีอย่างต่ำเลยนะ ทำให้พอเราฟังบีมพิชญา ก๊กรัมย์พูดแบบนี้ก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ยบีมจะเป็นอะไรไหมโค้ชออสจะใช้บีมพิชญา ก๊กรัมย์ลงแบบจัดหนักจัดเต็มในการแข่งขันซีเกมนี้หรือไม่เพราะทุกคนเอาตรงนะสถานการณ์ตรงหน้ามันก็ไม่มีใครรู้เลยการลงสนามทุกครั้งเนี่ยเท่ากับนักกีฬาเนี่ยก็ต้องพร้อมแหละในการที่จะรู้ว่าเอ้ยแมตช์นี้จะต้องผ่านไปด้วยดีถ้าเกิดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาก็ต้องยอมรับกันไปนะคะดังนั้นสถานการณ์ตรงหน้าก็ยังไม่มีคนรู้แต่ก็เชื่อว่านักกีฬาไทยเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีประสบการณ์ล้นหลามมากๆรู้ทุกอย่างแหละค่ะว่าตัวเองจะต้องเป็นยังไงลงขายยังไงก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลไทยนะคะเป็นกำลังใจให้สาวบีมพิชญา ก๊กรัมย์รวมถึงเป็นกำลังใจให้สาวทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าการแข่งขันวันนี้เราจะเจอกับสิงคโปร์ถึงแม้ว่าเราจะ เหนือกว่าเขาก็ตามในทั้งอันดับหรือแม้แต่ในการแข่งขันทุกๆปีที่ผ่านมานะคะแต่เราก็ประมาทเขาไม่ได้รวมถึงเราเป็นเจ้าภาพโค้ชออสก็ต้องเอาผู้เล่นตัวหลักลงแข่งขันกับเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะเพื่อให้เกียรติเพื่อนบ้านของเราในการที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพค่ะดังนั้นก็ เป็นกำลังใจให้ทัพสาวไทยกันเยอะๆ โปรแกรมการแข่งขันวันนี้และช่องทางการถ่ายทอดสด ไทยจะเจอกับสิงคโปร์ 5:30 นนะคะ 17:30 น.ทีมชาติไทยเจอสิงคโปร์ เราจะมีการถ่ายทอดสดผ่านไทยรัฐทีวี ไทยรัฐทีวีกดหน้าจอเลข 32 นะคะ ถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยใช้เป็นแบบกล่องดิจิตอลอยู่แล้วนะคะ ก็กด 32 ได้เลย แต่ว่าการแข่งขันกีฬาหรือมหกรรมซีเกมแบบนี้มันจะมีลิขสิทธิ์ซึ่งแอดก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ควรมีกับการที่เราเป็นเจ้าภาพนะคะ บางกล่องอย่างกล่องของสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดู การแข่งขันถ่ายทอดสดซีเกมไม่ได้ หรือบางกล่องสีแดง ถ้าไม่ใช้โปรนี้ก็จะดูการถ่ายทอดสดไม่ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ หวังว่ากล่องของที่บ้านทุกคน หรือว่าเสาอากาศของที่บ้านทุกคน จะทำให้ทุกคนเนี่ยดูการแข่งขันการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในนัดวันนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่านัดวันพรุ่งนี้ที่เราจะเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยสำคัญมากๆ ดังนั้นถ้าใครดูไม่ได้วันนี้รีบทักแชทของแอดมาได้เลยทางเพจ Facebook PlernVolleyball นะคะ ถ้าแอดมีช่องทางการถ่ายทอดสดในแบบอื่นก็จะรีบส่งให้ย้ำนะคะ 5:30 นวันนี้ไทยสิงคโปร์ไทยรัฐทีวีกดเลข 32 ค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์นะคะ ก็บอกว่าตัวเองก็ 100% แหละ แต่ก็มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยบีมก็ยังย้ำว่านิดหน่อยนะคะ ก็หวังว่าสาวไทยในการแข่งขันมหกรรมซีเกมครั้งนี้ ขอให้ทุกคนไม่มีอาการบาดเจ็บอะไร แล้วก็กลับลีกอาชีพของตัวเองเนี่ยอย่างสมบูรณ์แบบ 100% ด้วยค่ะ